ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ผัดวุ้นเส้นนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่แล้วก็ ใส่หมูนะคะ เช้าๆนี้จะเตรียมอาหารไปให้ คุณพ่อท่าน ได้ได้กินตอนตอนเช้านะคะ เพราะว่า แกก็ ท่านก็แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครช่วย ที่จะ ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยให้ต้องออกไปซื้อเองก็ไม่อยากให้ออกไปซื้อนะคะต้องมาทำเตรียมอาหารแต่เช้าแล้วก็ไปส่ง ส่งคุณพ่อนะคะ อีกที่หนึ่งอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ แล้วมามาผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ ไข่ใส่หมูแบบง่ายๆนะคะ สำหรับ คน มีอายุรับประทานแบบรสชาติไม่ไม่จัด ไม่เค็มไม่หวานไม่มันนะคะ น้ำมันเล็กน้อย เทียมเจียวลงแล้วก็หมูลงนะคะ เราจะผัดให้หมูนี่สุกก่อนนะคะ อาหาร ผัดวุ้นเส้นก็คือ มีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็เราเราจะใส่ผักเป็นประเภทพวกกระหล่ำพวกอะไรอย่างนี้ เพราะว่า ก็เป็นผักที่ คน แก่หรือคนป่วยเกี่ยวกับโรคไตอะไรนี่กินได้นะคะ มีกำหนดผักด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตอกไข่ใส่ลงนะคะ เราจะไม่ผัดมันไม่ผัดเค็มนะคะ ไม่ผัดหวานนะ ใส่ผักนะคะ กะหล่ำปลี คนที่จะต้องรักษาเกี่ยวกับไตหรือว่าพยายามรักษาไตไว้เนี่ยก็คืออย่ากินผักสีเขียวให้มากนะคะ ให้กินน้อยๆนะคะ แล้วก็มาผัด น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อให้มีรสชาติของ ความหวานนิดๆของผักนะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปไม่เยอะนะคะ อย่าอย่าอย่าทำเค็มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ซีอิ๊วแต่เราไม่ใส่นะคะ เพราะว่า เกี่ยวกับ คนป่วยหรือคนแก่หรือคนชราที่จะต้องรักษาไตเนี่ย เราจะไม่ ใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ แต่เราที่กินได้แต่ไม่ใส่เยอะนะคะ เราพยายามที่จะรักษาไตไว้นะคะ แต่แต่เราปรุงให้มันมีรสชาติบ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็จะได้กินได้ง่ายๆนะคะ แต่เช้านี้ก็ต้องไปส่งพ่อนะคะ ทำอาหารไปส่งเป็นโจ๊กบ้างเป็นผัดบ้างเป็นอะไรบ้างคือทำอาหารจืดๆไม่ใส่พริกไม่มีพริกนะคะรสชาติไม่จัดนะ ท่านจะไม่กินพริกนะคะพ่อก็จะมีโรคประจำตัวอยู่หลายอย่างนะคะว่าเป็นโรคหอบหืดแล้วก็ ถุงลมโป่งพองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษา กันไปนะคะ ตามอาการนะคะแต่ถามว่าจะหายไหมมันก็คงจะไม่หายนะคะแต่ว่าก็ท่านก็อยู่ได้แบบ ไม่ไม่ทรมานไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้มากนักนะคะ ก็คนแก่ก็จะได้กินง่ายๆนะสำหรับผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หมูนะคะ วุ้นเส้นใส่ลงไปเลย เราแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ น้ำผักจะออกมานะคะ รสชาติความหวานก็จะเป็นธรรมชาติของน้ำผักนะคะ คือเราไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะเราไม่เรา ไม่กินของมันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผัด ตามสเต็ปแบบนี้นะคะ ก็ กินแทนข้าวเช้าได้เลยนะคะผัดวุ้นเส้นนะคะ ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ ถ้าใส่ซีอิ๊วลงไปก็จะเป็นอีกสีน่ากินนะคะแต่ว่าเราไม่ใส่นะคะ ซีอิ๊วดำอะไรอย่างเงี้ยเราจะงด เกี่ยวกับพวกปรุงเครื่องปรุงพวกซอสพวกอะไรต่างๆนะคะ แต่ก็ขอให้มีรสชาติสักหน่อยนะคะ สำหรับเกี่ยวกับผู้ป่วยเกี่ยวกับจะต้องรักษาสุขภาพ เกี่ยวกับจะต้องรักษาแบบไตไว้นะคะไม่ เพราะว่า ไตทำงานหนักนะคะ ถ้า แล้วก็เบาไฟลงนะคะแล้วก็ผัด ให้มัน เส้นมันนิ่มนะคะผัดให้เส้นมันนิ่มลงนะคะ นิ่มเพราะ น้ำผักนะคะไม่ใช่นิ่มเพราะน้ำมันนะคะ นิ่มเพราะน้ำผักนะคะเส้นมันก็จะนิ่มเพราะน้ำผักนะคะ เส้นเราตัดแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อน จากไฟแรงๆแล้วก็ลดลงนะคะ แล้วก็ พยายามให้ น้ำผักมันผัดน้ำผักมันออกมา ให้ผสมกันกับวุ้นเส้นแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะเช้านี้เราก็ได้แล้วอาหารเมนูหนึ่งนะคะสำหรับ คนชราผู้ป่วยหรืออาหารเช้าที่ไม่รสจัดนะคะ เราไม่รสจัดแบบไม่ไม่เค็มไม่หวานไม่มันนะคะ เราคนธรรมดาเราก็คงทำกินได้แต่ว่าจะทำใจได้ไหมกับรสชาตินะคะ รสชาติเราก็จะไม่ไม่จัดมากนะคะ ขอแต่ว่าขอให้มีรสชาติสักนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันนะคะ เช้าก็จะได้เมนูนี้นะคะไปส่งคุณพ่อนะคะ นิดนึงนะคะ ให้มีรสชาตินิดนึงนะคะ อืม นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ บ้านก็หลายคนก็ต้องดูแลรักษาไตกันหลายคน เพราะว่า ไม่อยากให้เป็นโรคไตตอนแก่นะคะ อย่ารอให้มันเป็นนะคะ แล้วค่อยรักษานะคะ เรามาดูแลและรักษาตอนที่ยังไม่เป็นนะคะ กับเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ ค่ะนี่ค่ะเราก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะแบ่งกันไปให้กับคุณพ่อตอนเช้าๆนะคะ